ให้มีการยกเลิกและลดการใช้พลาสติก สำหรับโครงการหลอดกระดาษในผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กของเรานะครับ เรามีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับ เราได้ร่วมมือกับบริษัท เอส ซี จี Packaging นะครับในการคิดค้น การใช้หลอดกระดาษ เพื่อใช้ในผลิตภัณฑ์นม ยู เอส ที ไทยเดนมาร์กของเรานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นโครงการหนึ่งในโครงการ ซี เอส อาร์ ในการคิดค้นนี่เราคิดค้นตั้งแต่ปีที่แล้ว จนกระทั่งปัจจุบันนี้มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเองได้นำเสนอคณะรัฐมนตรี ให้มีการยกเลิกและลดการใช้พลาสติกอยู่ สี่ ชนิดนะครับ ได้แก่โฟม ถุงหิ้วพลาสติก แก้วพลาสติก และก็หลอดพลาสติก ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทางกสทคเรา ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกๆนะครับ คิดว่ามีความพร้อมที่จะเริ่มดำเนินการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าในต้นทุนของหลอดกระดาษที่มาแทนหลอดพลาสติกในช่วงระยะแรกๆเนี่ย ยังมีต้นทุนที่ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ ดังนั้นไทยเดนมาร์กเราจะขอเริ่มทดลองจากผลิตภัณฑ์ชนิดที่เรียกว่า High Value Added ก็คือนมแลคโตสฟรีของไทยเดนมาร์กเรานะครับ ซึ่งในแผนเราได้มีการคิดค้นทำหลอดกระดาษ ซึ่งต้องเป็นหลอดแบบงอด้วยนะครับ เนื่องจากว่า หลอดเนี่ยจะต้องประกบอยู่กับตัวกล่อง ยู เอส ที นะครับ ซึ่งตรงนี้ทางบริษัท เอส ซี จี Packaging ซึ่งเราได้ทำความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เมื่อปีที่แล้วได้คิดค้นหลอดตรงนี้ขึ้นมาใช้กับทางไทยเดนมาร์กเรา แล้วก็สามารถที่จะบรรจุอยู่บนข้างกล่องเราได้แล้ว เราก็จะเริ่มต้น จากผลิตภัณฑ์ในตัวแลคโตสฟรีที่จะวางตลาดในช่วงเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้สั่งหลอดดังกล่าวมาแล้ว การใช้หลอดกระดาษนะครับ ในแลคโตสฟรีนี่นะครับ จะทำให้เราลด ปริมาณขยะนะครับ ปีละกว่า เจ็ด ล้านหลอดต่อปีนะครับ ซึ่งคิดเป็นน้ำหนักได้กว่า สองจุดห้า ตันต่อปีนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่ไทยมาเรา คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม แล้วก็จะเป็นส่วนส่วนช่วยในเรื่องของสังคมในการลดปริมาณขยะ ซึ่งพลาสติกเหล่านี้ใช้เวลาย่อยสลายกว่า สองร้อย ปีนะครับ แต่หลอดกระดาษในส่วนนี้เนี่ยสามารถย่อยสลายได้ภายใน เก้าสิบ วันนะครับ ดังนั้นก็จะทำให้เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมไปในตัว หลังจากโครงการนี้ถ้าประสบความสำเร็จแล้ว ผมเชื่อมั่นว่า ในภาคอุตสาหกรรมเองนะครับ เนื่องจากเป็นนโยบายมติคณะรัฐมนตรีเอง ให้มีการลดเลิกใช้ภายในปี หกห้า เชื่อมั่นว่าจะมีการทดลองมีการผลิต จนในที่สุดหลอดกระดาษจะมีราคาที่ใกล้เคียงกับหลอดพลาสติก แล้วก็ทางเราไทยเดนมาร์กเราก็จะนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ทุกชนิด ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นมูลค่าในการที่จะลดปริมาณขยะเนี่ยมหาศาลเลยนะครับ สิ่งตรงนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่ทางไทยเดนมาร์กเราคงให้ความสำคัญ แล้วก็จะได้เริ่มดำเนินการ ตอนนี้หลอดดังกล่าวเนี่ยได้สั่งมาแล้ว เราก็เริ่มบรรจุนะครับ แล้วก็คงจะวางตลาดได้ในช่วงราวๆเดือนมิถุนายนกรกฎาคมเป็นต้นไป ก็ฝากท่านผู้บริโภคไทยเดนมาร์กทุกท่านนะครับ ก็อยากให้ท่านช่วยสนับสนุนนมไทยเดนมาร์กแลคโตสฟรีของเรานะครับ นอกจากท่านจะได้ดื่มนมมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้ว ท่านจะได้ช่วยลดโลกร้อนด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ